สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls ในวันนี้นะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตู้กาชา rerun นะครับก็คือตู้กาชาจากภาค สงครามเลือดพันปีนะครับกาชาสแตริเตอร์เนาะก็ ตัวละครในตู้นี้เป็นตัวละครจากภาคสงครามเลือดพันปีหมดเลยนะครับตามที่เคยคาดเดากันไว้ ก่อนหน้านี้นะครับแต่ที่ผิดคาดไปนิดหนึ่งคือตัวละครที่มาร่วมในตู้นะครับมัน บางตัวมันเก่าไปหน่อย <laughs> นะครับสำหรับตู้นี้ก็ จะเริ่มมาตั้งแต่วันที่13นะครับ13มกราคมก็คือพรุ่งนี้นะครับอยู่จนถึงวันที่20มกราคมนะครับตัวนำตู้3ตัวได้แก่แคนดิส นัทเลวานแล้วก็แบมบิเอ็กตานะครับจากความเห็นของผมนะทั้ง3ตัวดีหมดเลยนะครับเก่งทั้ง3นะครับแต่ว่านัทเลวานเนี่ยเริ่มจะ เอาจริงๆมันก็เริ่ม drop ทั้ง3ตัวนะครับแต่นัทเลวานเนี่ยจะ drop สุดนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละคร PVP พอเขาตกยุค meta PVP ปุ๊บเขาจะ drop เยอะกว่าตัวละคร PVE นิดหนึ่งนะครับเพราะตัวละคร PVE เนี่ยมันเป็นตัวละครทางเลือกที่ มันไม่ได้เก่งสุดโต่งเหมือนตัวละครโกงๆสมัยนี้ก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะครับแล้วก็ ดูดีทั้งคู่เลย <laughs> เอาละ สำหรับตัวละครในตู้นี้นะครับก็ ผมเสียดายแถวล่างไปนิดนึงมันเก่าไปหน่อยนะครับมันเก่าไปหน่อยแต่ก็เข้าใจแหละว่าเขาต้องยัดมาบ้างนะครับ ผมจะแบ่งเป็น3อย่างแล้วกันเนาะ แถวล่างคืออ่อน ผมกล้าใช้คำว่าอ่อนได้เลยนะครับ มันไม่เชิงกับอ่อนหรอกถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่ว่ามันก็ อ่อนแหละเอาจริงๆที่ผมพูดว่ามันไม่ค่อยอ่อนเพราะว่ามันเป็นตัวละคร limited ด้วยแหละผมเลยให้ภาษีมันดีนิดนึงแต่จริงๆมันไม่ได้เก่งเลย ถ้าในสมัยนี้นะไม่ได้เก่งเลยอุโนฮานะนี่ก็ จางแล้วอะตอนนี้นะครับจางแล้ว ability เขาคือง่อยมากเลยตอนนี้ เพิ่มเลือดได้ก็จริงแต่ว่าเจอห้ามฮิวไปก็ร้องนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าเฉยๆตอนนี้นะอุโนฮานะเป็นตัวทางเลือกก็จริงใน PVP แต่ว่า มันมีตัวทางเลือกตัวอื่นที่ดีกว่า มาเยอะแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ใน PVP นะครับเคมปาจิก็ เป็นสาย skill ที่มันช้าไปหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นถ้าเขาเสี่ยงตาย ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นสาย skill ที่เน้นพุ่งไปเป็นหลักนะครับแล้วก็ ไม่ได้พุ่งดีเท่าปู่พันปีด้วยนะครับไอ้ปู่พันปีสีเขียวนั่นแหละ ตัวนี้มันเลยค่อนข้างอ่อนไปหน่อยรู้สึกว่ามันจะ dash ได้แค่ครั้งเดียวด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่า ID Serve JP ผมมีอยู่ ส่วนยาจิรุเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็ ก็ไม่แย่นะครับเผลอๆจะดูดีกว่าเคปาจิด้วยมั้งเผลอๆนะไอ้นี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็จำยาจิรุไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับแต่โดยส่วนรวม3ตัวนี้เฉยๆนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพูดว่าอ่อนก็เฉยๆแล้วกันนะครับ เฉยๆทั้ง3เลยนะครับลองลงมาคือ3ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างที่ยังจะโอเคอยู่นะครับกลางๆ3ตัวนี้นะครับ กลางๆค่อนข้างเกือบจะเก่ง มายุริรู้สึกจะไม่ติดสถานที่ปกติอะไรเลยนะครับโทชิโร่ ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่รู้สึก skill จะไม่ค่อยกว้างมั้ง อันนี้บอกไว้ก่อนนะ2ตัวนี้ผมยังไม่เคยได้นะครับไม่เคยเล่นเลยด้วยนะครับได้แต่ดูชาวบ้านเขานะครับผมรู้สึกว่า skill มันก็ไม่แย่นะครับแต่มันก็ไม่ได้ดีเวอร์เกินนะครับอย่างโทชิโร่นี้รู้สึกมันจะไม่กว้างมั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะใครให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกได้นะครับแต่โดยส่วนตัวโดยรวมเนี่ย3ตัวนี้ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เก่งมากมายนะครับ เนมุมีแค่เนมุที่ผมรีวิวแล้วไปดูได้นะครับตัวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือ skill ไก่นะครับแล้วก็ดูดีอยู่ นะครับดูดีอยู่นะครับค่อนข้างเก่งนะครับ3ตัวนี้ค่อนข้างเก่ง นะครับ3ตัวต่อไปผมก็โอเคนะครับผมว่ามันยังไม่ตกยุคแล้วมันก็ ยังโหดอยู่นะครับ2ตัวนี้นะผมให้2ตัวนี้ในเรื่องของ PVE ส่วนนัทเลวาเนี่ย PVP ตามที่บอกนะครับว่ามันเป็นตัวทางเลือกนะครับแต่ก็ไม่แย่นะเป็นตัวทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่า ท่า2เขาเนี่ยดีมากเพราะว่าเขาทำการ debuff อีกฝ่ายนะครับทำให้อีกฝ่าย ลดค่า status ลงนะครับ มันจะมี buff ใช่ไหมอ่ะกับ debuff นะครับก็คือ buff เนี่ย buff เรานะครับแต่ของนัทเลวาเนี่ยเป็นการทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอ่อนลงนั่นเองนะครับไม่ได้ buff ทีมเราให้เก่งขึ้นแต่เป็นการ buff ให้อีกฝ่ายอ่อนลง นะครับ ก็ดีนะครับก็ดีแต่ว่า ไอตัวนี้เนี่ย คัมภีร์เดียวเอาไม่ค่อยอยู่หรอกใน meta PVP สมัยนี้ นะครับคัมภีร์เดียวน่าจะยากอยู่ สำหรับเจ้านัทเลวานนะครับก็ถ้าเกิดใครจะหาตัวละคร PVP ดีๆเนี่ยอยากหาตัวทางเลือกตัวนี้ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณออกมาแค่ตัวเดียวนะคุณก็ต้อง เล่นลำบากเหมือนเดิมแหละนะครับมันลำบากอยู่เนาะ จริงๆผมทำรีวิวไว้แล้วนะนัดเลวานผมทำไว้ตั้งแต่เดือนกันยานะครับแต่จนถึงปัจจุบันยังไม่ได้ปล่อยคลิปเลยและก็คิดว่าจะลบคลิปนั้นทิ้งแล้วด้วยนะครับจะลบโฟลเดอร์มาทิ้งแล้วเพราะว่ามันเก่าเกินนะครับไอตอนนั้นน่ะมันยังเป็น meta เก่าอยู่เลยตอนนี้ meta ใหม่มาแล้วนะครับก็เลยอาจจะต้องลบทิ้งสำหรับคลิปนัดเลวานที่เคยอัดเอาไว้ ผมอัดคู่กับคลิป นอยโทล่า original ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น PVP ทั้งคู่นะครับแต่คงต้องลบทิ้งทั้งคู่แล้วล่ะเพราะว่า มันเก่าเกินนะครับเอาเขาพูดตอนนั้นมาใช้กับตอนนี้ไม่ได้แล้วเนาะ โอเคก็โดยรวมประมาณนี้สำหรับตัวละครนะครับผมมองว่ามันก็ถ้าใครไม่มีนะผมมองว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับ ID ที่คุณกำลังจะตามหานะครับแล้วสมมุติคุณต้องการจะเปิดตัวละคร3ตัวนี้ ตัวละครอื่นๆที่มันมาร่วมก็ไม่ได้ดูแย่ อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า1เป็นตัวละคร limited นะครับอันนี้คือข้อดีสูงสุดแล้วนะครับเป็นตัวละคร limited แล้วก็ไอ้3ตัวบนก็ใช้ได้นะครับใช้ลงหออะไรได้ไอ้3ตัวล่างก็ใช้ลงหอได้นะ มันก็ไม่ได้แย่มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่มันอ่อนลงเนี่ย ที่มันอ่อนเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันอ่อนลงแต่เพราะว่าตัวใหม่มันเก่งขึ้นเยอะ นะครับมันเลยดูอ่อนนะครับ มันไม่ได้อ่อนลงเลยแค่ตัวละครเก่งเนี่ย มันมาชนเพดานความเก่งขึ้นนะครับไอ้พวกนี้ก็เลยโดนลดมูลค่าลงไปเท่านั้นเองนะครับถามว่าเล่นได้ไหมยังเล่นได้อยู่นะครับแต่ละตัว เอาละเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง rate กันบ้างนะครับมีหลุด rate ด้วยเหรอ ตู้นี้นะครับ step ที่1 6 11 16แล้วก็21ใช้150ลูกแก้ววิญญาณนะครับ ตู้นี้ step ถัดมา2 7 12 17แล้วก็22ใช้ลูกแก้ววิญญาณอยู่ที่200ลูกแก้ววิญญาณนะครับแล้วที่เหลือใช้250หมดนะครับตู้นี้ มีหลุด rate อยู่ที่ 1.5 นะครับก็คือนอกจาก9ตัวนี้มีโอกาสออกตัวอื่น 1.5% นะครับแล้วก็โอกาสได้ไฮไลท์9ตัวข้างบนเนี่ย 4.5 นะครับโดยรวมโอกาสได้5ดาวอยู่ที่ 6% นะครับทุก step เลยเนาะแต่ว่าจะพิเศษตรงที่ step ที่5 10 15 20 แล้วก็25เพราะเขาจะการันตีตัวละคร5ดาวแบบไฮไลท์ให้คุณ1ตัวนะครับถ้าเกิดชอบแบมบี้แคนดิส เปิดได้นะครับไม่แย่เปิดได้แต่ว่า ควร อย่าหมด จะดีที่สุดนะครับอย่าเล่นหมดจะดีที่สุดเนาะอันนี้คือแล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่อันนี้คือผมแนะนำเฉยๆนะครับทุกตู้แหละทุกตู้แหละผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณหมด นะครับให้เหลือไว้ดูเชิงสัก นิดหนึ่งก็ยังดีแต่รู้สึกว่าเจอข่าวหลุดมาแล้วนะสำหรับกลางเดือนเป็นตู้ละคร ตามเนื้อเรื่องปกติข้ามได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าจะเป็น อาบาไลเลนจิกับคุจิกิเบลคุยะภาคช่วยลูเคียนะครับภาคปะทะ13หัวหน้าหน่วยนะครับเป็นตอนเลนจิสู้กับเบลคุยะที่ใช้บังไข่ นะครับ เห็นหน้าปกมาแล้วนะครับก็ไม่ได้ตัวละครพิเศษอะไรมันออกจากตัวได้ใครที่ชอบข้ามตู้เนื้อเรื่องปกติอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าจะเปิดตู้นี้ดีไหมก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่ากลางเดือนเนี่ยมันเป็นตู้ปกติ ถ้าไม่รีบอะไรยังไงก็รอออกจากตั๋วหรือว่าร่วมแจมได้นะครับสำหรับไอ้ตู้ที่จะมากลางเดือนเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปสรุปอะไรรอข่าวข้อมูล มันมาเยอะกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้เนาะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครในตู้นี้กันนะครับผมจะโฟกัสแค่3ตัวพอนะครับก็คือเจ้า นัทเลวานแคนดิสแล้วก็เบมบิเอ็กซ์ต้านะครับ ตัวแรกเลยนะครับนัทเลวานนะครับคนเรียกกันว่าอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ผมเรียกนัทเลวานนะครับอ้อแอสคินเขาชื่อเต็มคือแอสคินนัทเลวานหรือนัทเลวานแอสคินนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับแต่คนเรียกกันแอสคินแอสคินแต่ผมถนัดเรียกนัทเลวานเนาะ นัทเลวานนะครับเขาเป็นควิมซี่แล้วก็สตาริเตอร์นะครับเป็นตัวละครธาตุทักษะหรือเรียกว่าธาตุสีเขียวนั่นเองนะครับ เป็นสายโจมตีปกตินะ ATK ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับอยู่ที่785หน่วยนะครับ เป็นผู้สังหารหน่วยศูนย์นะครับเอามากระทืบหน่วยศูนย์แต่ว่าตอนนี้หน่วยศูนย์ไม่น่าจะ เห็นแล้วนะครับอย่างฮิวซูเบที่เป็นตัวละคร PVP meta สมัยนั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับตก meta ไปแล้วเป็นตัวละครทางเลือกที่ดูเหมือนตัวอื่นอาจจะดีกว่าด้วย นะ <laughs> นะครับแล้วก็ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือแทบจะบ่งบอกแล้วว่าโอกาสที่คุณจะ killer หน่วยศูนย์น้อยมากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยเจอละฮิลซูเบนะครับ ผมอยู่ลีกดับคู่นะผมไม่เจอแต่ลีกอื่นผมไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็ ทำให้ตายของนัทเลวานนะครับมีทำให้อีกฝ่ายโอกาสติดตายทันทีนะครับไม้ตายเนี่ยเขาบอกว่าสร้าง สารพิษเนาะแล้วก็ปาไปไอ้วงแหวนอะ ปาไปไอ้ห่วงนะครับสารพิษปาไปแล้วก็มีโอกาสทำให้อีกฝ่ายตายทันที ซึ่งงงตรงที่มันเขียนสารพิษทำไมมันอีกฝ่ายไม่ติดพิษด้วยวะ <laughs> อีกฝ่ายมีแค่โอกาสติดตายนะครับซึ่งมันน้อยมากเนาะแต่ผมเคยแจ็คพอตแตกนะครับ ตายทีเดียว3ตัวนะครับไม่ใช่ฝั่งผมทำติดนะอีกฝ่ายทำฝั่งผมติดนะครับ อีกฝ่ายเหลือนัดเลวานตัวเดียวมันทำผมตายทีเดียวยกทีม3ตัวก็คือแบบ งงนะครับว่า ดวงผมมันทุเรศอะไรขนาดนั้นเนาะ <laughs> เอาละลิงก์ของเขาก็คือลดความเสียหายที่ได้รับลง 16% นะครับไม่ได้สูงสุดก็จริงแต่ก็ปกติของตัวละคร6ดาวนะครับที่เป็นลิงก์ลดความเสียหาย มาดู ability ของเขาบ้างนะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 30% เพิ่มความเสียหาย skill 40% เพิ่มฮิตการโจมตีปกติบวก1นะครับเพิ่มหลบฉุกเฉินบวก1มี super armor คือโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักเป็นของที่ติดตัวสำหรับตัวละคร PVP อยู่แล้วนะครับ barrier ตอนเริ่มบวก10ก็คืออีกฝ่ายจะตีคุณไม่เข้า10ฮิตนะครับแต่ปัจจุบัน ถ้าคุณเล่น PVP rank โหดๆแน่นอนตีทะลุ barrier มีแทบทุกคนนะครับพอเขาเอามากระทืบเคมปาจิ นะครับเขาเอามาพอสู้กับเคมปาจิเพราะฉะนั้น barrier แทบตัดทิ้งได้เลยถ้าเกิดคุณอยู่ลีกสูงนะครับหรือไม่ก็ เลือกคู่ต่อสู้นิดนึงอาจจะไม่เจอก็ได้นะครับ นัดเลวานจะไม่ติดพิษแล้วก็ไม่ติดเหน็บชาด้วยนะครับมันดีมากจริงๆนะครับใน PVP นะครับแต่ว่าตอนนี้2สถานะนี้น่าจะเป็น2สถานะทางเลือกในทีม PVP ที่แทบจะไม่มีคนใช้แล้ว นะครับเพราะว่าเหน็บชารู้สึกจะมีแค่แชทสีฟ้านอยโทล่า original สีส้มแล้วก็ งินเลนสีแดงไม่รู้ว่ายังมีคนใช้อยู่หรือเปล่า นะครับรู้สึกที่ผมเดาๆมาจะมี3ตัวนี้ที่ทำให้ติดเหน็บชาซึ่งมันเริ่มจางแล้วใน PVP นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข้อมูลของนัทเลวาดนะครับสังเวียนผมไม่พูดแล้วกันเพราะว่าไม่น่าจะเอาลงกันหรอกเนาะ นะครับคลิปนี้ผมขอข้ามสังเวียนไปเลยแล้วกันเนาะ เอาละตัวต่อไปนะครับ แบมบี้เอ็กต้านะครับผมเรียกแบมบี้แล้วกันนะครับสำหรับแบมบี้นะครับเป็นตัวละครเหมือนกันนะครับควิมซี่สตาร์ลิเตอร์ ตัวละครสีฟ้านะครับทาสีฟ้าผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรไวหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับเป็นสาย skill หรือเรียกว่าเน้น SP เป็นหลักนะครับอ้อ ลืมบอกไปนั้นเรวานตีระยะประชิดนะตีสีแดงนะครับส่วนแบมบีตีสีฟ้าเหมือนกันเอ้ยตีสีฟ้านะครับตามสีเขาเลยก็คือตีระยะไกลนะครับ SP ของเขาเนี่ยสูงนะในยุคนั้นถือว่าสูง802เลยนะครับกระโดดมา800หน่วยเลยนะครับน่าจะเป็นตัวละคร แรกๆเลยนะครับที่ SP สูงถึง800นะครับ เป็นผู้สังหารยมทูตนะครับ SP สูง800ก็จริงแต่สมัยนี้รู้สึกเริ่มจะมี850แล้วเนาะ <laughs> ถึงได้บอกไงว่ามันจะขยายเพดานขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นผู้สังหารยมทูตนะครับตียมทูตแรงขึ้นนะ ทำให้ตายทำให้อีกฝ่ายติดไฟลวกได้นะครับ 100% แล้วก็การโจมตีปกติของแบมบีกับ skill ของแบมบีเนี่ย มีโอกาสทำให้ฝ่ายติดไฟลวกด้วยนะครับ ลิงก์ของเธอก็คือลด cooldown skill 12% นะครับ ability ที่ เธอได้นะครับจะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเพิ่มความเสียหายจาก skill แล้วก็เพิ่มขอบเขตของ skill อย่างละ 20 นะครับแบมบีนี่ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นตัวละครที่ skill กว้าง เลยนะครับเน้นความกว้างแล้วก็ออก skill ค่อนข้างที่จะไวนะครับแต่ถ้า3มันจะเป็น2จังหวะเลยทำให้ความไวอ่ะมันไวเลยมันไวก็จริงแต่ว่าการจังหวะทำ damage รอบที่2มันจะช้าไปนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มฮิตการโจมตีของ skill เพิ่มขึ้น1นะครับความเสียหายทำให้ตายเพิ่มขึ้น 40% และเมื่ออีกฝ่ายติดไฟลวกก็ติดนานขึ้นอีก2วินาทีและเมื่อศัตรูติดไฟลวกอยู่นะครับแบมบีจะทำความแรง ให้กับตัวละครที่ติดไฟลวกเนี่ยแรงขึ้น 20% ไม่ว่าจากการโจมตีจากปกติ skill หรือว่าทำให้ตาย ลบฉุกเฉินบวก1รวมตั้งต้นเป็นทั้งหมด2นะครับนี่คือทั้งหมดของ แบมบีเอ็กต้านะครับก็ เก่งนะผมมองว่าเธอเก่งนะครับบางคนเขาบอกน้องไม่ค่อยเก่งแต่สำหรับผมผมมองว่า น้องเก่งนะครับสวยด้วยนะครับแค่สวยนี่ผมก็ชอบแล้วอันนี้เก่งด้วยนะครับ <laughs> มีรีวิวอยู่นะไปดูได้นะครับ ไปดูที่หัวข้อรีวิวตัวละครจากภาคสงครามเลือดพันปีได้เลยเพียงแค่คุณกดแสดงเพิ่มเติมแล้วคุณก็จะเจอนะครับเลื่อนหานิดนึงนะครับมีเยอะเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สงสัยอะไรก็ลองกดแสดงเพิ่มเติมนะครับคิดอะไรไม่ออกกดแสดงเพิ่มเติม อาจจะมีคำตอบที่คุณตามหาอยู่ในนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณ ดูแล้วยังไม่เข้าใจหรือว่า ยังมีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไงก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมตอบให้อยู่แล้วเนาะ เอาละ ตัวต่อไปแคนดิสนะครับ สาวสวยสุด X นะครับเซ็กซี่มากสำหรับแคนดิสนะครับเป็นตัวละครควิมซี่แล้วก็สแตมลิเตอร์เหมือนกัน เป็นตัวละครธาตุสีส้มนะครับเรียกธาตุ อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับสีส้มเรียกเป็นตัวละครสีส้มแล้วกันเนาะเป็นสาย skill SP อยู่ที่798นะครับก็เกือบ800ละเป็นผู้สังหารอารันคานะครับ ถ้าไม่ตายทำให้ฝ่ายติดเหน็บชาได้ 100% นะครับเจอปุ๊บชาช็อตแงๆเลยเจอไม้ตายของเธอนะครับแล้วก็ ทุก skill รวมถึงการโจมตีปกติมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดช็อตได้นะครับ ลิงก์ของเขาเหมือนแบมบีเลยก็คือลด cooldown skill 12% นะครับ ability ที่ได้เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลยเพิ่มความเสียหาย 20% ของการโจมตีปกติของ skill แล้วก็ขอบเขต ของ skill อย่างละ 20 ด้วยนะครับเพิ่ม hit skill บวก1เพิ่มความแรงทำให้ตาย 40% นะครับเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะปกติลดเพิ่มติดเพิ่มไปอีก 5 วินาที แต่ว่าเขาหลบฉุกเฉินบวกถึง2รอบนะครับก็หลบได้ทั้งหมด3รอบพิวนะครับ สำหรับแคนดิสนะครับพิว แล้วก็ลดค่าป้องกันก็เป็น ability ที่ดีเนาะเพราะว่าลดค่าป้องกันเนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อเรากดทำให้ตายนะครับพอเรากดศาสตร์ทำให้ตายเข้าไปอีกฝ่ายจะเจอลดค่าป้องกันไปด้วยนะครับทีนี้อีกฝ่ายบางกว่าเดิมเยอะเลยคุณสาด skill รัวๆไปเลยนะครับอีกฝ่ายตายแน่นอน นะครับนี่ก็ประมาณนี้สำหรับ แคนดิสนะครับก็ เก่ง นะครับผมเชียร์ สาวๆนะครับ จริงๆตู้นี้เมื่อก่อนผมเชียร์เจ้านัสเลวานะครับแต่ว่าด้วยสภาวะ meta PVP ตอนนี้นะครับขอเปลี่ยนมาเชียร์ สองสาวแล้วกันนะครับสองสาวนี้สวยนะครับ เก่งด้วยนะครับเก่งเก่งด้วยนะครับเดี๋ยวคนงงว่าเฮ้ยที่มึงเชียร์เพราะว่ามันสวยอย่างเดียวหรือเปล่า ก็ใช่นะครับแล้วก็เก่งด้วยนะครับ ผมเชียร์เพราะสวยก็ใช่นะครับแต่ว่าเก่งด้วยนะไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับเก่งด้วยนะครับก็ให้เลือกเลยนะครับ ถ้า สาวน่ารักก็แบมบีถ้าเกิดสาวเซ็กซี่ก็แคนดิสนะครับ <laughs> ผู้เล่นนะครับเก่งเก่งนะครับเก่งเก่งจริงๆนะครับถึงมันจะไม่ได้เก่งเท่า top PVE สมัยนี้นะครับอย่าไปเทียบเลยนะครับอย่าไปเทียบกับอุโนฮานะไอเซน อะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องไปเทียบไอ้พวกนั้นมันเวอร์นะครับอย่าไปเทียบไอ้พวกนี้คือมันเก่งในระดับ มนุษย์มนานะครับระดับปกตินะครับไม่ได้เวอร์แบบไอ้พวกนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะครับ แนะนำอีกทีหนึ่งนะครับตู้นี้ ใครจะเปิดได้นะครับไม่ผิดอะไรเอาจริงๆคุณจะเปิดตู้อะไรก็เปิดได้หมดแหละไม่ผิดอะไรนะครับอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะครับผมก็ได้แค่เพียงมาบอกข้อมูล ว่า เขา3ตัวนี้ดียังไงเก่งยังไงนะครับแล้วพวกคุณก็ ไป ตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่า3ตัวนี้มันเก่งหรือเปล่านะครับจากที่ผมสรุปมาเนี่ย นะครับลองตัดสินใจกันดูว่า มันทำให้คุณพึงพอใจในการเปิดหรือเปล่านะครับ แต่ตัวผมโดยส่วนตัวผมนะผมไม่เปิดเพราะว่าผมมีทั้ง3ตัวละครนี้ครบแล้วนะครับแล้วก็มียาจิรุกับ เนมุนะครับเนมุนะครับแล้วผมเชื่อว่า ไอ้หลังตู้พวกเนี้ย มันจะไปร่วมแจมกับตู้สงครามเลือดพันปีต่อๆไปนะครับผมรอตู้ใหม่มาพอตู้ใหม่มาเนี่ย เผลอๆนะไอ้3ตัวนี้เนี่ยไปต่อแถวด้วยนะครับ ใกล้ถึงเวลาต่อแถวแล้วล่ะเพราะว่า ไอ้พวกนี้มาช่วงก่อน5ปี นะครับก่อนฉลองครบรอบ5ปีนะครับ3ตัวนี้มาก่อนฉลองครบรอบ5ปีก็ผมว่าน่าจะเริ่มต่อแถว ไปเป็นตัวหลังตู้แล้วนะครับก็รอดูกันนะครับรอดูกันนะครับใครที่อยากได้ พวกนี้ บอยที่1เปิดได้นะครับตัวละครไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็น limited ด้วยนะครับแต่ใครที่รอได้อยากจะรอก็รอได้นะครับไม่จำเป็นต้อง คิดว่าเสียโอกาสถ้าเกิดรอไปแล้วไม่ได้มันถ้าเกิดรอแล้วมันไม่มาอีกจะเป็นยังไงมันมานะครับไม่ต้องกลัว มันมาแน่นอนนะครับสำหรับ3ตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัว โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าการมาของตู้นี้จะทำให้ คนที่รอคอย มีความสุขนะครับเพราะว่าเห็นแต่ละคนบอกรอตู้ จากสงครามเลือดพันปีมาเนิ่นนานนะครับในที่สุดเขาก็มานะแต่ว่าไม่ใช่อิจิโกะลูเคีย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมไล่ตัวละครให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับเป็นของแถม ตู้ใหม่ล่าสุดของสงครามเลือดพันปีเนี่ยมันเป็น อิจิโกะลูเคียซึ่งคนเขา รอกันอยู่นะครับ อยู่ไหนวะ นี่นะครับ แล้วก็ลองลงมาก็จะเป็นนี่เลย3ตัวนี้นะครับลองมาต่อก็เป็นนี่เลย3ตัวนี้ แล้วก็ฮัชวาน ชื่ออะไรวะลืมแล้ว อิชิดะนะครับกับไอเนี่ยลืมแล้วบัตบี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตู้ต่อไปที่จะรีรันมาเนี่ยน่าจะเป็นเทือกๆนี้แหละนะครับตั้งแต่ข้างบน นะครับสภาพผมเดาว่าข้างบนออกมาแม่งกลายเป็นข้างล่างออกมานี่ฮาเลยนะ ไอ้ตู้หน่วยศูนย์นี่ก็มีแนวโน้มที่จะมีสิทธิ์ หยิบมาเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดจะหยิบมาผมหวังว่าอยากให้มันหยิบมาทีเดียว2ตู้รวบเลย แบบมาอยู่ในดีก่อนไม่อยากให้มันแบ่งทีละ3ทีละ3แล้วก็เอาตัวละครเก่าๆผมอยากให้มันหยิบมาที5ตัวเลยหน่วยศูนย์ รวมอิโนเอะด้วยดิ นะครับอันนี้ก็คือการคาดเดาเฉยๆนะครับไม่ได้คาดเดาหรอกคืออยากนะครับอยากเฉยๆโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้นี้เนาะใครที่จะเปิดอะไรยังไงก็ตัดสินใจการใช้เพชรดีๆนะครับอย่าหมดหน้าตักนะครับอย่า all in หมดตัวนะครับ เหลือไว้หน่อยก็ดีนะครับรอดูตู้อื่นๆนะครับแล้วก็ตามที่บอกว่ากลางเดือนเนี่ยกลางเดือนจะเป็น ตู้เนื้อเรื่องนะครับผมลืมมันติดอยู่ในปากตู้เนื้อเรื่องนะครับกลางเดือนเนี่ยมันเป็นตู้เนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นก็ใครที่ไม่ได้คิดจะเปิดก็ ไม่จำเป็นต้องกลัว นะครับ เก็บเพชรไว้ก็ได้นะครับเก็บเพชรไว้ก็ได้หรือว่าจะมาเปิดตู้นี้ก็ได้นะครับแต่ตามที่เคยบอกไปหลายหลายหลายคลิปแล้วว่าเพชรคุณเก็บไว้มันไม่สลายมันไม่เสื่อม นะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้มันเนาะก็เก็บไว้อย่างนั้นก็ดีรอตู้ที่ใช้ก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับขอฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับแล้วก็ตามที่บอกว่ารีวิวตัวละครพวกนี้ไปดูได้ใน playlist แสดง กดแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปข้างล่างจะมีอยู่นะครับไปดูเลยนะครับตามหัวข้อรีวิวต่างๆหัว รีวิวตัวละครนิยายรีวิวตัวละครสงครามเลือดพันปีมีหมดแล้วลองไปดูกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ